กระจัน
ว้าว อ๋อ มันยังดมเสลดอยู่เลย
ไป ไปไกลๆไปสกปรกของมึงอะ
ท้องฟ้ากระจ่างฟังเสียงจักจั่นเมื่อมองแสงจันทร์เริ่มจาง ข้างในดวงใจ ใสกระจ่าง คิดถึงค้างจังค้างจา ไม่เคยทุเลศสเลดแม่คุณและทำให้คุณสุขี ไม่มีกลิ่นข้าวไรราคี แม้ เธอจะมาขี้ ลดค่าและถึงขี้ลดฉันและฉันก็ไม่ชัก จะห่อขี้ ลอยช่าง บูชา
โอ้โห
แล้วพระกูจะอยู่ตรงไหนกูถามคำหนึ่งครับ
มึงอย่ามายุ่งกับกู
แล้วก็คนละหิ้งนะพระ
มึงอย่ามาเตือกเลยบ้านกูพวกมึงอาศัยกูอยู่
อีกคนจะรู้หรือเปล่าเนี่ยฉันออกจากบ้านไปเนี่ยเขาจะเห็นหรือเปล่านะจะมีใครเห็นหรือเปล่า
มึงหลับนอนได้แล้ว เฮ้ย
น้ำค้างจ๋า
ตายแล้ว เสียรอตรงไหนเนี่ย
กูเห็นตูดกูจำหน้าได้เลย
ใครอ่ะ
อีค้าง
มันไปไหนอ่ะ
มาหากูแต่มันเข้าหลังบ้าน
ก็เหรอ
เออมาตามมา
ไอ้ขุนเข้าใจว่าอีกครั้งมาหารีบลุกไปหาทันทีครับ
เนี่ยนะ
ท่านผู้ชมณท้ายหมู่บ้าน เสียอาคม มารอน้ำค้าง พระเอกเจื่อยเจ้าไก่แก้วลูกผักไห่ รับบทบาทเป็นเสียอาคมสับเปลี่ยนกับน้องเจดาราครับ
เสียค่ะ เสีย
แม่แก้มขาว เจ้าน้ำค้างแต่งตัว สำอางเอี่ยมอ่อง
น้ำค้างไปแล้วค่ะเสีย
อยากเป็นดารา
ไปอยู่กรุงเทพ
หรือว่านักร้อง เสียจะพาน้องไปเลยนะ
จะดับหรือดัง อย่างไร น้ำค้าง จะไปเสี่ยงดวง ทิ้งหน้าทิ้งไร ไปเมืองหลวง ให้โชดช่วง ไม่ช้า
จะพาน้ำค้างไปนั่งคู่ นั่งรถสองประตูเปิดหลังคา
เสียอาคมไม่มัวช้า
พูดจริงหรือเปล่า รีบไปจากเสียเสียเวลา
เร่งพาน้ำค้างเข้าสู่บางกอกแต่สองสายตาของเจ้าขุน เห็นน้ำค้ ไปกับชายแปลกหน้าเสียแล้วครับ
โอ้ย สงสารก็สงสารจะขำก็ขำดีวะ
ดูหรือทำได้น้ำใจแม่คุณ แม่ลืมไอ้คุณ งามคำ หรือว่าจริงๆข้าไม่เคยจำใจเธอช้ำดำหนักหนา ร้องไห้ มาเถิดอกเอ๋ย
โอ้ย
ตกใจ
ยิบหายไม่สบายใจเลย
หน้ากระทืบให้ตายเลยมันกูต้นตีนนะมันนะ
จงไหล มาเลย น้ำตา
อกหักเพียงครั้ง
ไปไกลกูไป
ยังไม่ตาย เสียดายคนที่เคยรักกัน
มาลองมาลองตุกซ่อนอยู่ในใจฉันแอบหักมาหักมา มาผัดแล้วบอก
ตายแล้วแม่พอดีว่าวอร์มเสียงค่ะว่าจะไปประกวดร้องเพลงแต่เมื่อกี้เนี่ยยังไม่ทันตั้งตัวเดี๋ยวขออนุญาตร้องอีกสักรอบหนึ่งนะคะ <coughs> อกหักเพียงครั้ง ยังไม่ตาย เสียดายคนที่เคยรักกัน
ซุกซ่อนอยู่ในใจฉันแอบมา มาแล้วบอกว่า
ตายแล้ว ยังไงเนี่ยจ๋า
ควร สงสัยพี่ขุนจะไม่ได้ยิน
ทำไมอ่ะไม่ได้ยินเหรอ
ขออีกสักหนึ่งกระเบื้อง
เอาอีกหนึ่งรอบนะ พี่ร้องหรือหนูร้อง
มึงไง
อ่ะฉันร้องนะ อกหักเพียงครั้ง ยังไม่ตาย เสียดายคนที่เคยรักกัน
ใจฉันแอบมาหักเอาหำไปหั่นแล้วแบ่งกันกิน
เพลงพ่อมึงเอาหำไปหั่น
มึงเสียงดีหน้าไปเอชุมทางดอก
นี่
เสียงทอง
ดาวทอง
พี่ขุนจ๋า นี่ฉันไปดูหนังมาเรื่องนึงอะ
เรื่องอะไรอ่ะ
เป็นหนังที่บอกว่านางเอกอะหนีตามผู้ชายไปกรุงเทพ ดูที่มันทำได้ยังไงแล้วนี่นะพระเอกเนี่ยมันเป็น มันหนุ่มมันนอกเว้ยมันเห็นไอ้ผู้หญิงอะไปกับเมืองกรุงอะมันนั่งร้องไห้เลยอะ
แล้วไง มึงไปดูหนังที่ไหนมา
อ้าวพี่ไม่เคยดูเหรอฉันดูในทีวีเนี่ยเออแต่เหมือนเรื่องจริงเลยนะ
เหรอ หนังในทีวี
กูปากไม่ได้
ฉันเห็นนะในทีวีนี่มันเลาะหลังบ้านไปอะใช่ปะ
มึงไม่ต้องเลยถ้าเกิดมึงจะมาเยาะเย้ยกูมึงกลับบ้านมึงไปเลยนะไอ้ควร
โอ้ยโขนอีควรมันไม่ได้มาเยาะเย้ย
เออเยาะเย้ย
อ๋อเย้ย
นี่พี่ฟังฉันนะที่ฉันมาเนี่ยไม่ได้ไปเยาะเย้ยแค่จะมาบอกพี่ว่าตอนเนี้ยว่าที่แม่ยายพี่เนี่ยนะเขาป่วยหนักจะไปดูก็ไปถ้าเกิดไม่ไปก็เรื่องของพี่
แม่ขอให้ป่วย แม่
เฮ้ย
ไอ้ขุนไม่มัว
แม่จ๋า
เฮ้ย
ช้า
แล้วเฮ้ย
พอรู้ว่ายายคอยป่วยรีบไปดูทันทีนะครับ ท่านผู้ชมครับณบ้านยายคอย ตอนนี้ น้ำค้างหายออกจากบ้าน ทำให้ยายคอยต้อง ล้มป่วยลงเสียแล้วครับ
อีคอย
แม่
เฮ้ย ยายคอยแกเป็นอะไรอ่ะ แกเป็นอะไรอ่ะ
ไม่สบาย
อ้าวนั่นไงอีควรอีสับปรับ
อะไรอ่ะ
นี่อีสับปรับคบไม่ได้
จะปรับอะไร
ยายคอยเขาบอกเขาไม่สบายมึงบอกว่ายายคอยเป็นอะไร
อ้าวก็ยีขอให้ป่วย
ป่วยเฮียอะไรไม่สบายยายคอยเป็นอะไรอ่ะ
ไม่สบาย
นั่นไง
ป่วย
เขาไม่สบาย
นะก็บอกว่าป่วย
อ้าวสรุปยายคอยแกเป็นอะไรอ่ะ
ป่วย
อ้าวแกนี่ตอแหลไหม
เฮ้ย
อย่าด่าแม่ขอด่า
มันก็เหมือนกันนั่นแหละแหม
เอาเหรอ
แม่เป็นไรแม่
กูไม่รู้
ที่ควรบอกแม่ไม่สบายเนี่ยฮะแม่หาอยู่หายากินนะแม่
กินยาบ้างหรือเปล่าจ๊ะ
คุณ เองเห็นน้ำค้างบ้างไหม น้ำค้างมันหายออกจากบ้านไป
ไอ้ขุนบอกเขาไปดิ
มันหายไปหลายวันแล้วก็ตามหามันทั่วหมู่บ้านเลยหามันไม่เจอ ไม่รู้มันจะเป็นตายร้ายดียังไงคุณเอ้ย
ไอ้ขุน
แม่ไม่ต้องห่วงหรอกแม่ ฉันน่ะรู้ว่ามันไปไหน
เองรู้เหรอ
ฉันเห็นเต็มสองตาฉันเลย
มันไปไหนล่ะฮะ
ถึงมันจะเป็นภาพที่ไม่อยากเห็นก็เถอะแต่แม่ดีใจนะแม่ แม่ต้องดีใจ เพราะว่าอีค้ามันคงสบายแล้วล่ะ เพราะตอนนี้ มันหนีตามผู้ชายนั่งรถเปิดประทุนเข้ากรุงเทพไปแล้วจ้ะแม่
ว้ายพี่พูดอะไรเนี่ย พี่พูดอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ย
ไม่จริง เชื่อข้า
เรื่องจริงแม่
อีกข้างมันต้องโดนเขาหลอกไป อีกข้างนะเห็นมันเป็นอย่างนั้นนะมันซื่อนะ มันเป็นคนโง่ มันไม่ทันคน
จะไปโดนหลอกได้ไงแม่
มันต้องโดนเขาหลอกไปแน่
เต็มใจไปแม่แกเชื่อฉันดิ
หรือไม่เขาก็โดนป้ายยาเชื่อสิ คนในเมืองอะมันเจ้าเล่ห์มันต้องป้ายยาแล้วก็ทำให้อีกข้างมันเขิมแล้วก็เดินตามเขาขึ้นรถไปคุณ
ภาพที่ฉันเห็นไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลยนะ
ไม่ได้แล้ว เอ็งช่วยไปตามไปค้างที่กรุงเทพได้ไหมลูก
แม่ นี่แม่คิดอะไรของแม่เนี่ย ไอ้ขุนอยู่บ้านนอกไอ้ขุนยังเดินไม่ทั่วหมู่บ้านเลยแล้วไอ้ขุนเข้ากรุงเทพกรุงเทพมันมียังหลายตอกหลายซอยไอ้ค้างอยู่ไหนขุนจะรู้ไหมอะแม่ และที่สำคัญมากกว่านั้นน่ะ ไอ้ไปตามอะทำไม่ได้แม่แต่ไอ้ขุนไม่มีตังค์สักบาทเลยหาเช้ากินค่ำหากินไปวันๆ
เดี๋ยวก่อนนะลูกนะ ควร
จ๋า
เอ็งพอจะมีตังค์ ให้ข้ายืมบ้างไหมล่ะจะให้คุณไปตามน้ำค้างที่กรุงเทพ
อ้าวป้าจะมายืมได้ยังไงล่ะป้าไม่ใช่คนไปตามถ้าเกิดว่าจะยืมเงินยืมทองฉันเนี่ยนะเอาคนที่ไปเนี่ยมายืมฉันเองสิ
ตะคอยพูดง่ายๆเลยนะใครจะไปก็มาขอเองไม่ใช่แกมาขออีควรไม่ต้องสนใจ
ใช่ ง่ายๆแค่นี้อุ้ยอย่าดึงสิเดี๋ยวตกบันได
พูดมาก
ควรไม่มีตังค์ เอ็งไปยืมตังค์มันก่อนได้ไหมล่ะ
นี่ฉันว่าจะเอาเงินที่เรามีตอนนี้
นะ นึกว่าช่วยแม่ก่อนนะลูกนะ
ว่าจะเอาไปซื้อเพชร
เล่นตัว
มึงก็พูดกับมันดีๆ
มึงต้อง ไปสนใจเดี๋ยวไปกู้เงินสัจจะหมู่บ้าน
กู้หาเลยกู้มาแล้ว
เงินที่เรามีเดี๋ยวเอาไปซื้อแหวนเพชรกันดีกว่าเนาะ
ควรเลย พี่ขุนไม่เคยขออะไรเองเลยโตกันมาด้วยกันเนี่ย
ขอเลย ขอไปเลย
ถ้าเกิดมีเรื่องจะขอสักอย่างนึง
ขออะไรจ๊ะ
พูดตรงๆไปเลย
ขออะไรเหรอ
ขอยืมตังค์สัก 1,500 วะ
ว้ายตายแล้วพี่ขุนมาพูดจาแบบนี้ได้ไงพูดจะง่ายเกินไปหรือเปล่าฉันกับอีควรนี่คะทำงานตากเหงื่อตากน้ำเนี่ยเหงื่อดำหมดเลยนะรู้หรือเปล่าขอเงินฉัน1,500ว้ายตายแล้วจะมาขอแบบนี้ได้ไงพี่จะมาขอไปตามน้ำค้างเหรอโอ้ตายแล้วฉันไม่ให้หรอกจ้ะฉันเป็นพี่น้องกันนะ
นี่นี่นี่ อีดอกเขาไม่ได้ยืม เขายืมอีควร
ไม่มีใครเขากล้ายืมถ้าอีดอกเดี๋ยวมึงยืมกลับ
ฉันไม่ได้พูดนะพี่ฉันไม่ได้พูดอะไรเลยนะ
ควรดูคำพูดมันนะ
ฉันจะจำไว้
ควรเอ้ย เห็นแกพี่ขุนเถอะวะ
เอานะ
พี่ขอยืมตังค์สัก 1,500 แล้ววะ
อ้าวทำไมล่ะพี
โอ้โหอะไรก็ไม่รู้จะพูดอะไรกันนะกันหนาฉันบอกว่าไม่ให้ยืมไม่ให้ยืมไงโน่นจะไปบอกกับยายคอยโน่นว่าฉันสองคนนะไม่ให้ยืมหรอกรู้หรือเปล่านี่ฉันเหนื่อยแทบตายนี่ฉันสองคนนี่ทำนาทำไร่นี่ทุกวันเนี้ย1,500เนี่ยทุกวันนี้ฉันจะไปยัง
่
แน่แน่
ไงฮะ
เขายืมโน่นไม่ได้ยืมมึงอีดอกทองสองที
นี่ไงมีสองทีด้วย
เป็นยังไงวะ
ก็ทีเดียวน้อยไปไง
กูเป็นพี่น้องกันน่ะ
ทีเดียวน้อยไปเยี่ยนี่สองสามที
โอ้ยนี่พี่หนูพี่จะมายืมอย่างนี้จะไม่ได้หรอกนะเพราะฉันสองคนเนี่ย
ให้มันไม่ต้องดึงไม่ต้องดึง
อ๋อเหรอ นี่พี่จะมายืมเงินฉันเหรอ
เออ ยืมตังค์หน่อยวะ
มีไหมล่ะ
ตอนนี้เงินฉันน่ะไม่มีหรอกถ้าฉันจะให้พี่ได้ตอนนี้ก็แค่ลูกหมู2 ตัวแค่นั้นแหละจ้า
เอ้าอีกคน
ทำไม
มึงไป ปัญญาอ่อนปะเนี่ย
ปัญญาอ่อนอะไรอ่ะ
กูจะเอาตังค์อีห่าให้ลูกหมู
อ้าว
แล้วลูกหมูมึงซนอย่างเฮี้ยถ้าหลุดกลางสี่แยกไฟแดงกรุงเทพทำไงอ่ะ กูไม่จับกันตาเหลือกเหรอ
โถ
เอาพี่อธิบายสิ
แล้วไปกรุงเทพกูมีใบขับขี่หมูไหมแล้วหมูมึงมีไฟเลี้ยวไหมที่ไปปาดหน้าเขาเนี่ยเขามาต่อยพวกกูทำไงอ่ะ
โถ ไอ้สมองหมาไอ้ปัญญาควายที่กูบอกว่าจะให้หมูมึงเนี่ยนะกูจะให้
อ๋อมึงจะให้หมูกูเอาไปขายใช่ไหมล่ะ
ไอ้เหี้ย มึงไม่คุยกับกูเลยแล้ววันนี้ก็บอกว่ากูไม่มากูไม่มาก็ได้
ใช่ ที่ฉันให้ลูกหมูพี่เนี่ยหมายความว่า
สีผม
ได้ไหมล่ะ
ให้พี่เอาลูกหมูของฉัน2 ตัวเนี่ยนะไปขายได้เงินมานะพี่ก็เข้าไปตามน้ำค้างในกรุงเทพ
ขอบใจมากแอลจ๋า แต่อะไร
มันมีแต่นะจ๊ะพี่จ๋า
แต่อะไรวะ
แต่ที่ฉันจะบอกพี่ก็คือว่าลูกหมู2 ตัวที่ฉันให้พี่เนี่ยนะถือว่าเป็นการมั่นหมายกลับมาพี่ต้องแต่งงานกับฉัน
เฮ้ย
ไงไง
นี่มันคือวิธีสุดท้ายที่มึงจะได้ไปหาอีกครั้งกูรู้มึงอยากไป
ไง อ่ะ
อีห่านี่ไม่รู้ก็ลูกชน
แต่ติดที่เราไม่มีเงิน อีควรมีเอาตกลง
งั้นพี่ตกลงกับมึง
ตกลงไหม
ตกลง
ได้
ไม่ต้องเอาแม่งเดี๋ยวกูไปกู้เอาบังให้
ฮะ
กู้บังดีกว่าที่หายผ่อนเขาวันละ100เดี๋ยวไม่มีกูให้เอาบังปี้เอง
ตกลงนะพี่กลับมาพี่ต้องแต่งงานกับฉันเลยนะ
มึงทำอยู่เหรอ มึงนี่เฮี้ยเหรอเฮี้ยเหรอ
แต่ก็แต่ง
ไปจ้ามา
ให้บังปี้เนี่ย เร็วมากเลยมึง
เดี๋ยวน้ำค้างกลับมาแล้วแต่งงานกับฉันแต่งงานเลย
เอาหมูไปขาย
ให้สมควรขายหมูไอ้คุณมุ่งสู่กทม ตามคนหัวหมอลืมแม่ น้ำค้างทำได้ ไรข้อแม่ ลืมพระคุณแม่ จบมวล ทิ้งข้าวเขียวเขียวทิ้งเขียวให้คอยปล่อยให้ แม่คล้อย นอนครวญขอบคุณนะครับแม่ ขอบคุณนะครับแม่ตามมาจากลพบุรีเลยเป็นขับรถเข้ากรุงเทพไปหาพี่ช้างแม่จ๋าขอบคุณครับแม่
ขอบคุณนะครับที่มีรางวัลใจให้กับหนุ่มผู้นำทีมงานในสีคอมเมดี้